โอ้ย บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เลยเพื่อไอ้ตักโทรมา
เออ สิมาบอก
เออตักกันมาเลิกงานบ่าย 3นะ
ปลาหลดค่ะ
ต้องเอาใกล้ๆสิคะจะได้เห็น เออ
ปลาไหล
เจ้าแม่ไล่มาอีกแล้วสัว
อันนี้นะคะแม่ครัว ไม่หนูจะใส่ไอ้นี่
เวลาไปเที่ยวใดพักกันนะคิดว่าในป่านนี้เนาะฉันว่าคุณผู้ใดไล่ให้ไล่ให้เจ้าไล่บ่เป็น ไล่บ่เป็นสะดอกมีโทรศัพท์ซื่อๆแค่บ่เป็น
ไปเลยสมานะอันตักมาสิ
ต่อไปก็เป็นชัยโยนะคะชัยโย
ชัยโย
ชัยโยค่ะ
ดูเขียน
ชัยโยค่ะชัยโย
ชัยโย
ถ้าเขาขี่ตะปาดมารวมเลยก็คือว่าคือว่ารู้เลย
โอ้ยเปิด
เปิด
พิสดาร
ไฟดับบัดนี้
เออ มันหิวนมนะเนาะน้องมันหิวนม
ไอ้เบิ้งลูกก็ได้ละปีไม่ยิน
เป็นอย่างนี้พี่เลี้ยงไป
เลี้ยงฝ่ายดีไรมา
มันจะมานอนนั่นเหมือนเดิม
เอ้าแป๊บเดียวนี่นะ
เออมันคันนั้นมันขมแล้วล่ะมันขมเพราะว่าที่ให้พวกเธอไปทอดอยู่บ้านไอ้แค่อยากมันก็เลยเออจัดเลย
เออ จัดนี่แหละกินน้ำกันนะ
มันเสียบเลย
โอ้ยที่มูกินไม่
อันนี้เอ็นโบเบิร์ต
อันนี้ปลาซิว
น้องซิวนะคะน้องซิวที่เราก็ต้องไลฟ์กันนะเป็นเครื่องมันจะกินได้พูดเฮ้ยมานะคะพี่กัดโรสแลนด์ค่ะ
เอ้ย
ดีใจก็ตาม